สวัสดีเจ้าทุกคนตะกี้แม่ไล่สดไปแล้ว สัญญาณมาค่อยดีค่ะ วันนี้แม่เจนจะมาชงชานะคะ เป็นยาหม่องค่ะ ยาหม่อง อันนี้เป็นสูตรฮ้อนเนาะ สูตรเย็นก็จะเป็น มีผักเซียงดา แข็งแรง บุกบันไปไหนไปกัน หลายปีแม่ฮัก แต่ขอบกับประเทศได้ดูแลอย่างแม่แค่เสื้อนี่มาติดบนนี่นะโอ้ยมันต้องหิ้วเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีเจ้าทุกคนตะกี้แม่ไล่สดไปแล้ว สัญญาณมาค่อยดีค่ะ วันนี้แม่เจนจะมาชงชานะคะ ตักเป็นเฟสเนาะ ตักออก ชาของแม่จะเป็นชาผักเชียงดาเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ของแม่เจนเองนะคะ อืม ขายอยู่ร้อยยี่สิบบาท ทั้งหมดจะมีอยู่ ยี่สิบซองค่ะ เราจะมีเป็นถุงซิปล็อกนะคะทุกคน โรงงานที่เรารับผลิตก็เป็นโรงงานวิสาหกิจชุมชนภูพื้นหลวงนะคะ ในนี้เข้าไปก็จะมีซองแบบนี้ค่ะ ก็ ผักเชียงดา ใครรู้จักผักเชียงดาไหม <laughs> คนไทยบางคนก็รู้จัก คนเหนือก็คือที่เราเอามาแกงรสออกเขียวๆขมๆหน่อย ผักอีสานก็น่าจะมี ผักเชียงดา ประโยชน์ของผักเชียงดาก็คือปราบน้ำตาลในเลือดนะคะทุกคน ส่งขาย แม่ขายก้าอยู่ที่สามสิบห้าบาท บางทีถ้าก้าน้อยก็สามสิบบาท แต่ว่า เจื้อที่เราเอามาเอามาจากที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ผลเพาะเนื้อเยื่อมาเนาะ มันบ่ใช่เป็น ก้าทั่วไปเนาะ มันเป็น เป็นก้าที่เปิ้นพัฒนามาแล้วว่าดีแล้วว่าดีที่สุดประมาณนี้ค่ะ ราชินีปาล์มน้ำตาลเนาะ ใครสนใจ ใครเอาไปปลูก ใครสนใจอยากเป็นลูกสวนแม่ก็ทักทายเข้ามา ผลิตภัณฑ์ของแม่เจน ที่จริงมียาหม่องเจ้า อันนี้เป็นน้ำมันนวดเนาะ นวด อืม สูตรของคนเหนือเนาะก็จะเป็นงาขี้ม่อนค่ะ อืม หอมไพร บางคนก็นวด บีบนวด ปั้นได้ แล้วตอนนี้แม่เจนกำลัง อ่า สั่งเขาผลิตยาหม่อง <laughs> ใครได้ ใคร ใครได้ยาหม่องเด้อทุกคนนะ ตักมาหาแม่ว่าอยากได้ เดี๋ยวแม่ขอตียูมาในอินบ็อกซ์แม่ เดี๋ยวแม่จะส่งให้เนาะ เป็นตัวอย่าง ขวดน้อยๆ ถ้าขาย ถ้าขายขวดสองห้าบาท แต่ทุกอย่างที่สมุนไพรมาจากธรรมชาติหมดเลย ไม่ใช่ อ่า ได้มาจากสารตั้งต้นจากธรรมชาติ ไม่ใช่สารที่เขาแปลงมาแล้วนะทุกคนนะ แล้วตอนเนี้ยแม่กำลังเตรียมเอกสารเพื่อที่จะไปเรียนต่อแพทย์แผนไทย เอ็ม ซี ปีค่ะ เป็นเกษตร เป็นห้องเภสัชเกษตร กำลังเตรียมเอกสารให้คุณครูอยู่ ไปหาเอกสาร <coughs> โอ้ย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  นี่ค่ะ ทุกคนแม่เจอละ <laughs> โบแม่ที่แม่ชอบใส่ ขอไปซักเถอะเจอแล้วขอซักเถอะ <laughs> เนี่ย จำได้ไหมทุกคน <laughs> ที่แม่ให้วันนั้นน่ะ เดี๋ยวแม่จะชงชาผักเสียงดา ด้วยเฟรนเฟสนะทุกคน ประโยชน์ของเฟรนเฟส มันมาจากการชงกาแฟได้ชงชาได้แต่ชงชาของนี้ได้นะจ๊ะเนาะ ใส่เข้าไป ของแม่ก็จะบดมาแล้วนะคะ ผ่าน ผ่านการรับรองความชื้นอย่างมาเรียบร้อยเนาะ ผักเสียงดา ประโยชน์ก็มีหลายอย่าง รักษาบ่ อ่า น้ำตาลในเลือดเป็น เป็นห้องอย่าง ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้เนาะ เป็นราชินีปราบน้ำตาล ช่วยบำรุงสายตาเจริญอาหาร รักษาไข้อาการเป็นหวัด ตอนนี้แม่กำลังเป็นหวัดอยู่ทุกคน หลอดลมอักเสบอาการแพ้หอบหืดเนี่ย นี่คือ เป็นมาได้สักสองวันละ แต่ตะกี้ไปนอนห้องแอร์กับลูกแหมปอดอักเสบ ช่วยแก้โรคบิด รู้สึกลมยาขับปัสสาวะ อักแก้อาการบวมในน้ำ ทุกคนซื้อ ซื้อมาต่อใด ฮับหมดเลยค่ะ ขายต่างประเทศหมดเลย เดี๋ยวแม่จะฮื้อ อ่ะ นี่เอาลงเข้าไปทำงานก่อน เป็นเฟสนี่ดีอยู่อย่างหนึ่ง ว่าต้องไปกวนมันเนอะ ถ้าใครอันนี้อ่ะ เนี่ยเลยทำอย่างนี้ลงไปเลย เขาแช่อยู่ในนี่แหละ ปล่อยเขาเนาะ ปล่อยเขาทำงาน นี่แม่จะให้ดูว่าผักเชียงดาหน้าตามันเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง คนเห็นไหม เป็นสีเขียวๆ บ้านเฮาก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะทุกคน มันจะออกรสขมหน่อย เนี่ย อ่ะ อันนี้ดูใกล้ๆเนาะ เปิ้นก็จะเอาใบเนี่ยค่ะ มาก้านเปิ้นจะมาเอานะ เปิ้นจะเอาใบมา แล้ว อ่า สรรพคุณของเขาอ่ะ มีฤทธิ์ทางยา คือว่าเขาเป็นฤทธิ์เป็นห้องเย็นเนาะฤทธิ์เย็นแม่จะไป ตอนนี้แม่กำลังจะไปเรียนแพทย์แผนไทยตอนสี่ปีนะทุกคนนะ กำลังเตรียมเอกสาร จะไปเป็นนักศึกษา เอาปริญญาตรีของเรา <laughs> จบมามาเป็น กี่ปีแล้วเป็นสิบปีสิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ก็อยากไปเรียนเพราะเรียนเพื่อเพื่อเราจะมาวันตั้งหน้าเราจะมาประกอบวิชาชีพนะคะแม่สามารถเปิดคลินิกได้เนาะสามารถรักษาได้ด้วยอ่าอาหาร เป็นห้องอย่างสมุนไพร เป็นยาค่ะพวกนี้อันนี้คือน้ำ ทุกคน อันเนี้ยเป็นห้องอ่ะน้ำมันงานวดนะคะ เวลาเขาไปนวด ทุกคน จะบะเหม็นจะบะหืนติดมือเพราะจะทำจากงาขี้ม่อน ทุกคนฮู้สรรพคุณของงาขี้ม่อนบางคนพูดถึงงาขี้ม่อนนะทุกคนนะ งาขี้ม่อนนี่จะอยู่คู่กับคนเหนือนะทุกคน <laughs> บางคนก็ว่าอะไรคืองาขี้ม่อน บางคนเปิ้นจะรู้จักแต่ว่า งาขาวเนาะมีงาขาวงาดำ งาขี้ม่อนก็คือข้าวนึกงานะคะเป็นวงกลมเดี๋ยวถ้าแม่ ไปเก็บใบมันมาเก็บอันเปิ้นห้องอย่างพัดผลมันอะแม่เมล็ดมันอะ ที่แม่จะมาให้ดูวันนี้ไปก่อสกัดออกมากว่าจะจ่ายเวลาสกัดออกมาหนึ่งขวดเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากเลยนะทุกคน อันนี้ใจดี ราคาแม่ยังบอกอู้เตือนนะคะเพราะว่า ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะใจเวลาสกัดเยอะหน่อยแต่พวกเนี้ยผักเชียงดามาเนี่ย มาได้ทำอย่างนักเขาเอาใบเปิ้นมาแล้วก็มาอบมาตากค่ะแล้วก็วัดความชื้นคือมหาวิทยาลัยเปิ้นวัดความชื้นคือ ตีนี่เจ้า วิทยาลัยการแพทย์เชียงรายเนาะแม่จะไปเรียน เปิ้นฮ้องเป็นการเภสัชเกษตรตัวเภสัชภัณฑ์ตัว อ่าในอนาคตแม่อาจจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ อ่าเป็นยาเป็นอาหารแล้วก็เป็น อ่าเพื่อสุขภาพเพื่อความงาม แต่วันนี้จะมาอู้ถึงเรื่องผักเชียงดาแล้วก็เป็นเฟส เนี่ยทุกคนสีเริ่มออกแล้วค่ะแม่ก็จะ เขาทำเนี่ย แช่แล้วว่าเดี๋ยวไปให้ปออันนี้แต่ของแม่นะมีแล้ว หรือใครไข่มันมีเฟรนเฟสก็เป็นแก้วธรรมดาที่อีในตะกร้าแม่ก็มีขายนะ ลดน้ำตาลในเลือด รสชาติเขาไม่ได้ขมค่ะอืมออกหวานด้วยซ้ำไป คุณค่าทางอาหารของผักเชียงดา โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตทุกอย่างมี everything Singapore ค่ะ อืม หวาน แล้วก็ เอ่อเป็นห้องอย่างเป็นลดน้ำตาลในเลือดนะปราบน้ำตาลนะคะ อืม อืม หวานค่ะทุกคนผักเชียงดา วันนี้รู้สึกหวาน หวานในปาก บ่มีรสขมเลย อันนี้คือตัวยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผักเชียงดา ใบเปิ้นจะออกสีเขียว เฮา อันเปิ้นฮ้องหยัง ซองหนึ่งนี่เปิ้นจะใส่อยู่ สองน้ำก็ได้ สามน้ำก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ ความเข้มข้น อ่า ใครอยากได้ร้อยสามบาท อันนี้ อันนี้สามารถที่จะ จำหน่ายได้เลยนะ เดี๋ยวแม่จะทำลง อ่า ถ้าวันใน TikTok ก็จะมีใน Shopee Lazada อยู่ค่ะ แต่ตัวเนี้ยก็ต้องรอหน่อย เพราะว่า อ่า เป็นห้องว่าอย่าง ต้องใช้เวลาในการทำนานหน่อย เพราะว่าสมุนไพรแต่ละตัวมันต้องเคี่ยวเนาะ แต่อันนี้ผักเชียงดาเนี่ย เราเข้าใช้ตู้อบธรรมชาติได้เลย ที่แม่ลงใน TikTok อะทุกคนมันเหมือนมันเหมือนดันฟีดแม่ที่แม่ว่า แม่ปาไปดูโรงงานอะ หอมมาก เนื้อมันเหนียวเนื้อนะติดมือค่ะ หอม หอมงาขี้ม่อน หอมไพล หอมมาก อาหารของแม่วันนี้เป็นอะไร เป็นไข่นะเจ้า ไข่ แล้วก็มีผักสลัดที่เราปลูกเอง แต่ต้องไปลวกน้ำ มีขนมปังโฮลวีต <laughs> เกือบเอาขนมปังโฮลวีตก็เอานี่มาใส่กันแล้วค่ะ อันนี้เป็นจะกินน้ำผึ้งค่ะ แค่นั้นละ แล้วก็อาจจะมีนิดหน่อย เพื่อ เพื่อสุขภาพ มีแลคโตบาซิลลัสในร่างกาย แล้วก็วันนี้ก็จะเตรียมเอกสารที่จะไปยื่นมหาลัยนะเจ้าเนาะ อาวุธมหกนะทุกคนไปโซ่หาจนปากดีใครหัว คนสบายดีเนาะ <laughs> ตอนนี้แม่บอบ่ค่อยสบายแต่ได้เพราะอากาศมันบ่ค่อยดี เป็นหวัดได้สักสองวันละ แต่ก็ยัง กินน้ำร้อนก็เสียงแม่บ่มีแล้วค่ะทุกคน ก็จะไปแอวน้ำใจ <laughs> เอ่อ แม่ แม่เล็งเห็นถึงสุขภาพเนาะ เราสุขภาพบ่ค่อยดี เพราะฉะนั้น เราจะย่างอย่างแต่ละอย่างเราก็ขึ้นเลือกตัวแถว เนี่ย เป็นหวัด ผักเชียงดาของแม่ ร้อยยี่สิบบาทเจ้า มียี่สิบซอง ใครสนใจก็ตักเข้ามา เออ เดี๋ยวแม่จะมียาหม่อง อ่า ไม้มดเฮิร์บของแม่เอง ยาหม่องนี่ก็เป็นสูตร น้ำมันขี้งา น้ำมันขี้ม่อน แล้วก็มี เพื่อนห้องอย่างใบมะรุม สมุนไพรหลาย มันจะมีอัน ยาหม่องสูตรร้อน ยาหม่องสูตรเย็น สูตรร้อนสูตรเย็นก็คล้ายๆกัน แต่จะใส่ อ่า เป็นห้องสารตั้งต้นเนาะ พวกสมุนไพรพวกนี้เป็นบางตัวที่จะใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้ อ่า ฤทธิ์เปิ่นออก ก็คือว่า สามารถสูดดมได้ สามารถนวดได้นะเจ้าเนอะ สูดดมนวดอะไรอย่างได้หมดเลย ยาหม่องค่ะ ยาหม่องเป็นแบรนด์ของแม่เอง ไม้ม้วนเฮิบของแม่ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผลิตอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แพคเกจจิ้งอย่างเรียบร้อยแล้วแม่อาจจะมาไล่แจกหรือว่าใครสนใจคอมเมนต์ใต้ข้างล่างคลิปว่าสนใจลองเอายาหม่องแม่ไปใช้พอ ส่วนหนึ่งก็คือจะใกล้ปีใหม่ปีใหม่เมืองเนาะ เป็นห้องสงกรานต์ก็อยากจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆ เอฟ ซี น้องนุ่นน้องปายจ้ะ ที่เข้ามาติดตามแม่หรือว่าให้ก็จ้างที่เข้ามาดูแม่แล้วให้กำลังใจแม่ อ่า น้องอย่างผลิตภัณฑ์แม่เนี่ยออกมาเรื่อยๆเจ้า อันนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยร้อยสามบาท แต่อันนี้ อันนี้อยู่ขั้นตอนในการผลิตอยู่ เพราะว่าสมุนไพรของแต่ละตัวเขาเขาทำมาจากสารตั้งต้นบ่ได้ใจพวก เอ่อ เป็นห้องอย่างเคมีเข้ามาจะเป็นธรรมชาติจะเป็นนิวทริลอหมดเลยนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า เราก็จะต้องไปหาผลิตภัณฑ์พวกเนี้ย สิ่งที่แม่จะไปเรียนก็คือเป็นแพทย์แผนไทย และแม่จะเป็น อ่า เภสัชเกษตร แม่ก็จะปลูกพื้นที่ที่ทุกคนเห็นไฟไหม้ ก็แม่ก็คิดว่านั่นเป็นโอกาสของแม่ที่จะได้ปรับเปลี่ยนจากยุคของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าที่เปิ้นเคยปลูกลำไยมาแล้ว แล้วก็เราสามารถทำผืน ผืนดินจากที่โดนไฟไหม้วันนี้ วันนี้ที่เราหันแต่ว่าเนาะ คือมันเป็นตีที่มีทรัพยากรเกี่ยวกับสมุนไพรกับการรักษาตัวเก่า แม่มีความตั้งใจว่าแม่จะไปเรียนแพทย์แผนไทย แล้วก็มีแหล่งวัตถุดิบในการผลิตของเนี้ยออกมา ผลิตภัณฑ์ของแม่ออกมา พอได้ขายก็บ่เป็นหยัง แค่ได้บอกต่อแล้วก็แค่ได้คือคนที่เราฮัก อย่างอย่างยาหม่องแม่ก็สั่งมาหลายตัวอยู่ มีสูตรร้อนกับสูตรเย็น ถ้าใครใครได้ก็ปักหมุดเด้อทุกคนเด้อ ถ้าใครได้ก็เม้นใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวแม่ก็จะส่งไปตามที่อยู่ หรือว่าอินบ็อกซ์มาหาแม่เจนโดยตรงก็ได้นะเจ้าเนอะ <laughs> ลองไปดู รับจัดกระเช้าปีใหม่ด้วยนะ ใครที่ต้องการพวกสมุนไพร ลูกประคบก็มีเจ้า ลูกประคบก็มี เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเด้อ เป็นธุรกิจที่จะทำ <laughs> อืม นี่ไงทุกคน เป็นยาหม่องค่ะ ยาหม่อง อันนี้เป็นสูตรฮ้อนเนาะ สูตรเย็นเปิ้นก็จะเป็น มีผักเชียงดา อ่า เป็นส่วนประกอบ อ่า โอเค อันนี้ผลิตภัณฑ์ของแม่เจนหมดเลยนะทุกคน เห็นก่อน เนี่ย สองตัวนี่เป็นยาหม่อง ขวดสเปรย์ ใครใครได้เป็นแบบนี้ก็ได้ลูกประคบ หรือว่าอยากต้องการที่จะให้แม่ผลิตก็ ออเดอร์เข้ามาได้นะทุกคนนะ เนี่ย ผักเสียงดา เนี่ยเจ้า สรรพคุณของเปิ้น เดี๋ยวแม่จะแอมเข้าไปในวิดีโออยู่ว่า ผลิตภัณฑ์ของเราอะ โรงงานของเราได้มาตรฐาน เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะเนาะ ช่วย ช่วยชาวบ้านในการ อ่า เปิดมีงานทำ และส่วนหนึ่งก็คือเรามีลูกสวน ใครใครเอาต้นไม้ อ่า แม่น่ะจะมีพันธุ์จากมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จำหน่ายในราคาที่บ่สูงเกินไป เพื่อที่ว่าเราจะได้รับซื้อเนาะ เป็นลูกสวน เนี่ยมันอย่างหนึ่ง ใครใครพรีออเดอร์ ตอนนี้พี่สาวอยู่ เกาหลีค่ะ เอ็ม ซี เอ็ม ค่ะ กระเป๋าค่ะ ตักแม่มาได้เนอะทุกคน ใครได้ยัง อืม อยู่หนึ่งเดือนนะคะ อืม <laughs> เขาจะว่าแม่เจนี่เอาหมดกูยัง แม่น่าจะเอาหมดกูยัง โอ้ยมีหมวกนะคะนะ เล่นสงกรานต์ อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่นะทุกคนนะ เอ็ม ซี เอ็ม ค่ะ กุชชี่หรืออย่างก็มีหมดทุกอย่าง แต่ส่วนมากจะเน้น เอ็ม ซี เอ็ม มากกว่าเนาะ อือหือ อ่ะ ไพ่ใครได้ รุ่นใหม่หมดอะคน อุ้ย ฮอน ฮอนไข่ อ่ะ นี่ ใครใครได้อะไรอย่าง ตักแม่มาเนี่ย รีวิว เอารีฮับพิวเจ้า นี่เครื่องประดับค่ะ อุ้ย อือฮะ <laughs> อันนี้ของแม่เอง ใจมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ สิบกว่าเหมือนกันนะ ตอนนั้นเขาก็ฮิตมากเลยสีนี้เนาะ สีนี้ก็สีน้ำตาล แต่แม่ไม่ชอบสีน้ำตาล สีเป็นห้องอย่าง สีคล้ายๆไข่เนี่ย แม่ไม่ค่อยชอบ แม่ชอบสีดำ ใจมา จนว่า อ่า เป็นห้องอย่าง ใจมาจนว่าแบบ อีดูมันอ่ะ <laughs> อ่ะ โอเค ตอนนี้ใครใครได้อย่างเป็นฟรีออเดอร์จากเกาหลีนะ ตักมาได้เนอะ แม่ แม่มีกระเป๋า เอ็ม ซี เอ็ม ค่ะ แล้วก็มี โสมนะคะ ทุกคน เป็นโสมนะคะ อืม โห ไอดอลของแม่ แม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> แม่ชอบแม่เบนจ้ะ แม่เบนเป็นคนสวย แล้วก็ทัศนคติในการ แม่เบนนะ ถ้าเป็น แม่จะอู้เรื่องอย่างอะ คำอู้ของแม่เบนจะเป็นคนอู้ อู้บ่ได้หกหากอะ อู้จ้าจ้าแล้วอู้คือเข้าใจ อู้เน้นคำอู้ อู้แล้วอู้ อู้ ก่อนแค่จะอู้ อู้ต้อง ต้องคิดก่อนนะ เนี่ย แต่มีไผมีลูก มีลูกปลายๆ มีลูกงามแม่เหีย ลูกลูกบ่ค่อยมีเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรีวิว ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ <laughs> งานแม่ทั้งนั้นทุกคนจะตกใจ ไผไปไผมาก็สนับสนุนด่วนปลาร้านุปาย อ่า อันนี้น้องนุปาย แต่นี่ปอแยกออกอ่ะนะ แต่คืนนี้อันไหนน้องนุกอันไหนน้องปาย เพิ่นว่า น้อง น้องคนนี้เป็นผู้หญิงไหม บอกเป็นผู้หญิง หน้า เพิ่นว่า หน้ามาเหมือนเดิม เหมือนก็ว่าสวยขึ้น น่ารักขึ้น อย่างประมาณนี้แหละ โอ้ย อ่านแล้วก็เจ็บใจ เห็นนะ ไฟไหม้ นะ ปอไปไล่สดมา ก็ยากจะได้อ่ะ เราบอกฮู้จะยากจะได้นะทุกคนเนาะ มันเป็นไปแล้ว แต่ก็ถือว่านี่จะเป็นโอกาสดีๆที่ว่า แม่จะต้องปรับตีแล้วก็ทำสมุนไพรอย่างจริงจังละ จากที่เราคิดมาเมิน แต่ผลิตภัณฑ์แม่ก็ออกมาเมินแล้วนะ แต่ทุกคนแม่บ่ได้ตระหนักถึงว่าจะมาขายให้ทุกคนมาได้ แต่ว่า นี่ ไม้ม้วนเฮิบเจ้า ไม้ม้วนเฮิบ อืม นี่เป็นยาหม่อง เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวแม่จะแจก อันนี้เป็นขวดใหญ่ค่ะ ห้าสิบห้าบาท แต่ที่แม่จะแจกนะเป็นขวดน้อย และแม่จะมีความรู้เรื่องสมุนไพรมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ ใครที่ติดตามแม่ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร การ การดูแลตัวเอง เพราะแม่เจนเคยผ่าตัดมะเร็งเนาะ ส่วนหนึ่งก็เป็นซึมเศร้า คนดูชาดูสีน้องก่อน งามงามเนาะ รสชาติ อันนี้แม่น้ำที่สามอัน เดี๋ยวๆกินชาไปรู้สึกว่า จากที่ว่าเป็นห้องอย่างเงี้ย เรา เราเป็นภูมิแพ้นะทุกคนเนาะ แม่น่ะ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่น้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งอย่างก็ได้ที่สมุนไพร จะไปให้แม่กินยา คือเป็นตะกร้าทุกคนกะ กะยาซึมเศร้าเกินหน้าขนาด เรามาลอง อืม <laughs> วันนี้แม่งดดอกอัญชันก่อนแม่จะกินผักเชียงดา แล้วที่จริงแล้วรสชาติออกมีรสชาติหวานนะ บ่ได้ขม บ่ได้แต่หอมความเป็น เปิ่นเปิ่นอบแดดค่ะ <laughs> ที่นี่ก็คือพออีเท่าของแม่ อีเท่าเลยที่เป็นรถนะทุกคน อีเท่าของแม่ก็กระเป๋าของแม่ละ ใครใครได้ช่วงนี้นะ ฟรีมานะคะหมวก แม่ใจจนข้างในเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน อันนี้ประมาณยี่สิบปีแล้วค่ะ อืม อีเท่าของของแม่ รุ่นนี้มันน่าจะมีผลิตแล้วล่ะ <laughs> ตอนนั้นที่เขาฮิตๆกันนะทุกคน แต่แม่ชอบนะมันหอมดีแล้วก็ มันแข็งแรง บุกบันไปไหนไปกันหลายปีแม่ฮัก แล้วก็ก็บ่จะได้ดูแลอย่างแม่แค่เสื้อนี่มาติดบนนี่บ่ได้โอ้ยเราต้องหิ้วนะ จากช็อปของแต่เนอะทุกคนนะ กระเป๋า ออกสตางค์เจ้าฟรีออเดอร์ มาเลยอยากได้อะไรอยากได้ยี่ห้ออย่าง ตอนนี้พี่สาวกำลังอยู่อยู่เกาหลีค่ะเดี๋ยวมันจะหิ้วมาฮื้อเนาะก็หิ้วก็ตามนั้นก็คุยราคากันคนเดียวเดี๋ยวแม่จะฮื้อคอนแทคพี่สาวไป ตัวนี้เป็นพาด้าค่ะ พาด้ารุ่นนี้ก็มันน่าจะมีขายละแต่แม่ชอบหนัง อืมทุกคน ชอบหนังขาว ชอบหนังขาวเนี่ยพาด้า เออเอาไปเอามาขายกระเป๋าแล้วเว้ย <laughs> เป็นหนัง นี่ก็มี น้องกุดเจ้า อันนี้ก็หลายปีละไม่ใจมา ที่แม่ชอบความเป็นหนังของเขาเนาะ หอมค่ะ ลายกุชชี่เปิด ข้างในแล้วก็จะมีแถบค่ะ ในช็อปเนาะ เราจะได้ของแต่แต่เราเราไปซื้อมาเป็นมือสองเนี่ย อ่ามันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าระยะการใช้งานแม่อันนี้แม่จ่ายมาเป็นสาวปีแล้วมั้งทุกคนสิบปีสาวปีทุกคน เราก็เช็คอันนี้เปิ่นเช็ค number เปิ่นเนาะมันว่ามันเป็น number ค่ะ เป็นลิ่มเปิ่นนั่นเองค่ะอยู่ข้างในเนาะเนี่ย หอมมันก็จะมีตัวปั้มให้ตลอดนี่กี่ปีแล้วเนี่ยแม่ใจไหม สมบกสมบันมากทุกคน แม่น่ะเป็นคนใจกระเป๋า ทุกชิ้นมีมันก็มีบางชิ้นที่บ่อยากใจอยากเก็บไว้เพราะว่า หนังบางตัวยัง ยังตัวเก่าของแม่เป็นสีแดงของลิปสแตงโรลองน่ะทุกคนเป็นดีอินดู หนังเป็นหลอกหมดเลยแต่ก็ต้องพยายามออกงาน มีละหมดละ <laughs> แค่นี้แหละ นี่เป็นพาดาค่ะ นี่ ตอนนี้ เอ็ม ซี เอ็ม มีโปรลดอยู่นะทุกคนตักมาได้ถ้าใครได้อันนี้ตีแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะอันทำวิดีโออยู่ ใครได้ก็แคปรูปมาเนี่ย หมวก อืมปอมันมียี่ห้อปอมันมีกาไปละพูดหมดลูกสาวเอาไปใส่ กลายเป็นใบน้อยละ <laughs> แต่ว่าค่อยหันแม่ใส่สมัยจะใส่หมวกอันนี้ นี่ ขายกระเป๋าเอ้า เอออันนั้นไปไงนี่อันนี้เป็นเอ่อคริสเตียนดิออร์ อืม แล้วก็มี บี พี ของอันนึงแล้วก็มีอาดิดาสสีขาวค่ะ อันนี้จะเป็นแบบทรงอีหน่อย โอเคมาขายอะไรเนี่ยก็ขายหลายอย่างเนี่ย <laughs> อันนี้ปอเป็นคนเจอแล้วปอไปซักเครื่องเรียบร้อยมาเซอร์ไพรส์แม่เลยว่า ดีใจมากนะนึกว่ายังเต็มใจ ยาหัดผม ที่แม่ตามหามาเมินแต่อยู่ไหนทุกคนตกอยู่ในรถจ้ะ บอกล่างรถกับไปปะใช่ มีอย่างทำเนี่ย กระเป๋าโคตรมีกระเป๋าโคตรกับไอ้ กุชชี่